อยู่ไร่อยู่นา บรรยากาศดีครับ ลมเย็นดีขนาด พามาดูเซียงเมี่ยงทำนา ช่วงที่เขาดำ ไม่ได้มาดำช่วยเขาพอเขาดำเสร็จแล้ว ก็มาติดตามผลงานมาจอบดูเอา เขาเรียกว่าเซียงเมี่ยงทำนาครับท่านผู้ชม เขาดำเสร็จแล้วก็มาเก็บผลงานเพิ่นว่า ยามเขาดำไม่มาดำช่วยเขา สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ บ่าวเติงเอนเตอร์เทน ขอนำท่านผู้ชมมาพบกับ เซียงเมี่ยงทำนา ช่วงที่เขาดำแซวแซวเราไม่มีโอกาสได้มาดำกับเขา พอเขาดำเสร็จแล้วดอดมาวันนี้ <laughs> มาย่างเลาะถ่ายภาพ เก็บเซลฟี่อยู่ <laughs> ช่วงที่เขากำลังดำคนเซยเตยเวยโอ้ย้อนมันยากเวียกับพี่น้องครับโควิดแน่ครับมายากแล้วอย่ามาซอยเขาดำยากแล้วครับย้อนว่ามันโควิด พอเขาดำเสร็จแล้วก็เป็นจังหวะดีพอดีได้ลอยมาครับ มาเดินเลาะดูบ้างครับ บรรยากาศดีดีครับบรรยากาศของทุ่งไร่ทุ่งนาที่คนกำลังช่วงของนาไร่นานาเนี่ยพี่น้อง วันนี้ ก้อนเมฆไม่มีท้องฟ้าโปร่งนะครับ แดดเยอะแต่ว่าเย็นสบายลมพัดในทุ่งไร่ทุ่งนานี่พี่น้องครับ ดีดีครับมานั่งเอาบรรยากาศดีๆในทุ่งนานี้นะครับโอ้บรรยากาศของท้องไร่ที่เขากำลังเริ่มปรับดำก็ดีได้ครับสวยงามดีครับบรรยากาศนี้ครับให้ท่านผู้ชมไปชมนะครับเรื่องของเซียงเมี่ยงทำนานะครับแต่แปลงนี้เป็นนาหวานครับท่านผู้ชมครับ หวานหรือนาหยอดได้ยินแต่ว่าจะหยอดหรือจะหวานดีกำลังขึ้นสวยงามแล้วครับแต่ต้นไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่แปลงนาหวานนาหยอดกำลังเขียว น้ำก็ไม่เยอะเพราะฝนไม่ค่อยตกมาสองสามวันแล้ว ตกเมื่ออาทิตย์ก่อนๆนู้นพอมีน้ำเข้ามาพอได้ปักได้ดำได้หยอดบ้างแปลงนี้ ก็เลยเก็บ บรรยากาศของแปลงนี้มาให้ท่านได้ชมกัน ความร่มรื่น เย็นสบาย ของท้องไร่ท้องนาบ้านเรา นานๆจะได้ออกมาชาร์จแบต มาพักสักครั้งหนึ่ง มารับอากาศบริสุทธิ์ ที่ทุ่งไร่ทุ่งนาแห่งนี้ พอได้เดินเลาะอยู่นะครับอยู่ ท้องไร่ท้องนาก็ห่างไกลโควิดนะฮะ ถ้าเลาะตามห้าง ในเมืองในตลาดอาจจะเสี่ยงกับโควิดน้อย เลาะทุ่งเลาะนาได้แต่บรรยากาศดีได้แต่อากาศบริสุทธิ์นะครับ ดู กำลังงาม แปลงนาหวาน ดูดิต้นสักทอง ปลูกตามคันแท่นากำลังสวยครับต้นสักทอง พอได้เป็นร่ม กลางทุ่งนาอยู่นะ กี่ปีแล้วเนี่ย สามปีสี่ปีแล้วมั้ง น้ำก็โอเคครับน้ำ เยอะพอสมควรอยู่ บรรยากาศแบ็คกราวด์ เป็นภูเขา สวยนะ สูงนะครับแต่ว่าพอเราอยู่ใกล้แล้วเหมือนมัน เหมือนมันเตี้ยภูเขาตัวนี้ โอเคโอเคโอเค นั่งพักรับลมเย็นๆสักหน่อยครับบรรยากาศกลางทุ่งนา ท้องไร่ท้องนาบ้านเรา อากาศดีลมเย็นดี ถึงแม้ เมฆบนฟ้าจะไม่ค่อยมีท้องฟ้าโปร่งมากเลยวันนี้แต่ว่าลมเย็นนะครับเย็นอากาศเย็นครับ ทุ่งนาป่าเขา อากาศเย็นพอสมควรนะท่านผู้ชมครับ เลยถือโอกาสมานั่งเก็บหมากหญ้าก่อนเต็มกางเกงเลยนี่ ต้องเก็บออกก่อนโอ้ยหลายขนาด ต้องเอาผ้าขูดออกเอามีดขูดออกว่ะเยอะเหลือเกิน ลุยกันแทนาละมีแต่หมากหญ้า เต็มกางเกงนะหมากหญ้าทั้งนั้น เยอะเยอะเยอะ กันเทนาหญ้าเลยติดเต็มกางเกง นี่ก็สวนไม้สักทอง แล้วก็เอาวัวมาเลี้ยงใส่อยู่นะครับ ย้ายไปย้ายมาเนี่ยแหละ ตอนนี้สงสัยเอาไปกินหญ้าอยู่ แปลงนาที่มัน ไม่สามารถดำได้ก็แล้วเอาวัวไปปิด กลางคืนก็กลับเข้ามาอยู่ในนี่แหละ โอ้นกกระจอกเทศมาปล่อยไว้ที่นี่ คงจะวิ่งเล่นดีนะครับ คงจะสมบูรณ์นะครับ อากาศ มันดี ร่มรื่นดีแบบนี้ นกกระจอกเทศสักคู่สองคู่พ่อมาลงตรงนี้ สวนนี้ มันสับหญ้าเลี้ยมหญ้าแถวนี้คงจะแปลนเอิดเติดละ ขอนั่งพัก หายใจเอาอากาศดีๆ ให้เต็มปอดสักหน่อยนะครับ บรรยากาศของท้องไร่ท้องนา มันก็ดีแบบนี้แล้วครับท่านผู้ชม กูออกแล้วมั้งเนี่ย ขอเปิดแมสหายใจให้เต็มปอดนะ โอเคครับ เย็นเย็นเย็น อ้าวลมพัดมาพัดมา ให้หายใจเต็มปอดหน่อย ขอบคุณมากครับท่านผู้ชมครับที่เข้ามาติดตามชมแล้วก็ให้กำลังใจ ผมได้มีโอกาสได้เก็บบรรยากาศของตามท้องไร่ท้องนาบรรยากาศที่อากาศเย็น แล้วก็อากาศบริสุทธิ์นะ ไม่ร้อนไม่อบไม่อ้าวเย็นอย่างเดียวตอนนี้นะครับเย็นพอดีพอดีครับ มาฝากกับท่านผู้ชมนะครับอย่าลืมครับติดตามต่อๆไปเรื่อยนะครับว่ามีอะไรดีๆมาฝากกับท่านผู้ชมครับ ท่านใดที่ชอบบรรยากาศแบบท้องไร่ท้องนาแบบนี้นะโอเคเลยครับนะ แบบนี้ดีนะครับดีที่สุดนะ ดีสำหรับท่านจะพักผ่อน รับบรรยากาศดีนะครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับติดตามรับชมคลิปต่อๆไปครับท่านผู้ชมครับ ขอบคุณครับ บรรยากาศกับเซียงเมี่ยงทำนา เขาทำเสร็จแล้วเพิ่นมาหาเซลฟี่ เอาภาพ ไป อวดชาวบ้านเขา <laughs> คักบอบรรยากาศแบบนี้ครับพี่น้องท่านผู้ชมนะครับ เอ หลายท่านอาจจะชอบกับบรรยากาศตามไร่ตามนาแบบนี้ครับ ก้อนเมฆเริ่มมาแล้ว โอเค กำลังสวยงามสวยหรู ไปต่ออีกทุ่งนาหนึ่งนะครับนะครับมาฝากกับท่านผู้ชมนะครับ ออกไร่ออกนาดีเหลือเกิน สวยงามมากเลย อากาศดี แสดงว่า อบจ.เพิ่งมา ทำถนนให้ใหม่นะนี่ตรงนี้ถนนรถ ถนนเพื่อการเกษตร โอ้ สวยงามจัง โอ้ยดูอีกหนึ่งแปลง นี่ก็ทุ่งนาอีกทุ่งหนึ่ง นะฮะ เพิ่งจะดำวะเนี่ย เออนี่เพิ่งปักดำไปไม่นานนี่มั้งเนี่ยปักดำเมื่อสัปดาห์ก่อนโน้นนะครับ ยังไม่อันนั้นเท่าไหร่ครับ โอเค แวะมาดูเฉยๆครับแวะมาชม มาติดตามผลงาน ของทุ่งนาบ้านเราบรรยากาศดีขนาดไหน ข้ามไปนู่นก็ไปเป็นอีกอำเภอหนึ่งครับถนนเส้นนี้ข้ามไปอีกอำเภอโน้นอำเภอหนองสูง นะครับ อ่าสุดเขตแล้วครับ สุดเขตอำเภอคำชะอีแค่นี้ ต่อไปก็จะเป็นอำเภอหนองสูง ถ้าออกไปนี่เป็นอำเภอหนองสูงครับทะลุข้ามป่าไปนี่ครับ